สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการเตรียมวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะก็คือหมึกหอมค่ะ นี่ค่ะ วิธีการเลือกดูหมึกหอมนะคะ ตัวของปลาหมึกนะคะจะต้องใสขาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เนื้อต้องแน่นนะคะ จับลงไปไม่เละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเตรียมกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ปลาหมึกมาแล้วนะคะ เราก็จะแยกส่วนหัวกับส่วนตัวออกจากกันค่ะ แน่นมากค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงไส้ด้านในค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะผ่ากลางค่ะ ตามแนวยาวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปล้างนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาบั้งตัวปลาหมึกนะคะ หั่นบั้งเฉียงๆค่ะ เพื่อที่เวลาเรานำไปย่างนะคะ ปลาหมึกจะได้สุกไวค่ะ เพราะว่าปลาหมึกนะคะมีเนื้อเขานะคะจะหนามากค่ะ ด้านนี้นะคะเราก็จะปาดตรงปีกออกค่ะ จะเป็นตามแนวยาวของปีกปลาหมึกเลยนะคะ นี้ค่ะ เราก็จะบั้งอีกค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เวลาที่เรานำไปย่างนะคะ จะได้สุกได้ไวค่ะ เพราะว่าหมึกหอมนะคะ จะมีเนื้อเขานะคะ จะหนาหนากว่าหมึกกล้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะปีกออกค่ะ ต้องระวังมือนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นตามแนวของตัวปลาหมึกเลยค่ะ แนวยาวนะคะ เราก็จะมาหั่นบ้างค่ะ เฉียงเฉียงนะคะ เอียงมีดนิดนึงค่ะ ด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหัวปลาหมึกค่ะ หรือว่าช่วงตรงหนวดนะคะ ตรงนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เราตัดตรงนี้ออกค่ะ แล้วเราก็จะผ่ากลางนะคะ ผ่ากลางแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำปากปลาหมึกนะคะ ออกทิ้งค่ะ แล้วก็ช่วงตรงตานะคะ เราก็จะปาดทิ้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราต้องอยู่ในอ่างล้างนะคะ เพราะว่า ตาเขานะคะจะเป็นหมึกสีดำค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเลอะนะคะ นี่ค่ะ ตาเขาใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราเอาตาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้หมึกหอมนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปโปะน้ำแข็งค่ะ เพื่อรักษาความสดนะคะ รอออเดอร์ที่ลูกค้าจะสั่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ วิธีการเก็บรักษาหมึกหอมนะคะ เราก็จะนำไปใส่ในกล่องนะคะ แล้วก็มีฝาปิดค่ะ แล้วเราก็จะนำไปใส่ในตู้แช่นะคะ ตู้แช่แข็งค่ะ เพื่อรักษาความสดของปลาหมึกหอมนะคะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบปลาหมึกหอมค่ะ หวังว่าจะได้รับเทคนิคดีๆจากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ